อ่ากำลังจะทำการเสร็จแล้วกำลังจะกินข้าวกันอยู่ <laughs> เออเตรียมตัวจะกินข้าว เพิ่งทำการทำปลาเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ทำการกินข้าวจะกินข้าวรอจะกินข้าวอยู่ชมพู่กำลังทำข้าวอยู่ ต้มปลาไม่ได้เสร็จเลย ต้มปลาทำการทำงานเพิ่งเสร็จเพิ่งเอาปลาเสร็จต้มปลาเสร็จอะไรรอจะกินข้าว เออกันอยู่วันนี้
หายอยู่ไหม
เออ <laughs>
กินข้าวครับ ไปเลยกินข้าว
เราก็อยากกินข้าวแล้วก็อยากกินข้าวแล้ว <laughs> กำลังมั่วกันอยู่ถึงเวลากินจะกินแล้วกินข้าวแล้ว
จับดอกไม้นั่น เยี่ยมเลย
กำลังจะเตรียมตัวกินข้าวกัน ทำงานเสร็จแล้วต้มปลาเสร็จอะไรเสร็จ
อยากกินข้าว
กินข้าว
ถามคนเด็กตาตา
มันได้เลี้ยวหัวเรือลบไปไหนลาวด้วย
มาใช้นี่เร็วเลย
มันได้เลี้ยวหัวลบไปทำอะไรลาวด้วย เนี่ยหม้อต้มปลา หม้อต้มปลาชิงช่างหรือว่าปลากระตะ อันนี้ทำงานเสร็จ เราจะกินข้าวกันอยู่ <laughs> เราชาวทะเล อาหารการกิน กินข้าวกับปลาชิงช่างหรือปลากระตะวันนี้ <laughs> ก็จบคลิปมาเพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยสมัยกะยาวช่องยูทูบนะครับ ขอบคุณครับจะกินข้าวแล้วทำการเสร็จ